ธุรกิจร้านอาหาร ร้านผัดไทยเฮาส์และกลุ่มวิสาหกิจของเราอยู่ได้นะคะ ได้มาจากหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ คือ 3 ห่วงและ 2 เงื่อนไข สวัสดีค่ะปิยมาศพรหมสุวรรณค่ะ ก็เป็นเจ้าของร้านผัดไทยเฮาส์นะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ส่งเสริมวัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่นและท่องเที่ยวชุมชนอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ความเป็นมาของร้านผัดไทยเฮาส์นะคะ ก็คือเริ่มแรกค่ะ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบทานผัดไทยสูตรท่าฉางค่ะ แล้วก็เราก็มองว่าเวลาเราได้ทานผัดไทยนะคะ เราจะได้ทานเฉพาะงานเทศกาลต่างๆ เท่านั้นค่ะ ถึงจะมีผัดไทยสูตรท่าฉางของเราได้ทานนะคะ ก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสที่จะนำผัดไทยสูตรท่าฉางค่ะ ให้กับหลาย ๆ คนนอกเหนือจากตัวเราเองที่ชอบทานแล้วให้กับทุกคนที่อยากจะทาน ซึ่งอยากจะทานตอนไหนเข้ามาทานได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอว่าจะต้องมีงานหรือว่ามีเทศกาลเท่านั้น ก็เลยเปิดมาเป็นร้านอาหารค่ะ เลยตั้งชื่อว่าร้านผัดไทยเฮาส์ค่ะ เมนูหลักของเราก็จะเป็นผัดไทยสูตรท่าฉางนะคะ ซึ่งเป็นอาหารภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พอเราเข้ามาอยู่ในชุมชนก็เริ่มคิดค่ะว่าทำยังไงถึงอยากจะดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม เราจะกระจายรายได้หรือว่ากระจายงานนะคะให้กับครอบครัวในชุมชนได้ยังไงนะคะ ก็เริ่มมาก่อตั้งค่ะ เป็นกลุ่มวิสาหกิจขึ้นมา ชื่อว่ากลุ่มวิสาหกิจ ชุมชนส่งเสริมวัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่นและท่องเที่ยวชุมชนของอำเภอท่าฉางนะคะ ก็เป็นการแบ่งปันรายได้ให้กับชุมชนด้วย และส่วนหนึ่งทางการผลิตน้ำซอสค่ะ ก็จะสั่งซื้อวัตถุดิบของคนในชุมชนค่ะ เป็นการเกื้อกันและก็ช่วยเหลือกันให้ชุมชนเราสามารถอยู่ได้แบบยั่งยืนนะคะ หลักๆเลยค่ะที่ทำให้ธุรกิจร้านอาหาร ร้านผัดไทยเฮาส์และกลุ่มวิสาหกิจของเราอยู่ได้นะคะ ก็คือได้มาจากหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ คือ 3 ห่วงและ 2 เงื่อนไข ห่วงที่ 1 คือการพอประมาณนะคะ ก็คือจะมีความพอเพียงพอประมาณในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะ อะไรที่หนักจนเกินไปหรืออะไรที่มากเกินไป เราก็จะไม่นำมาใช้นะคะ ก็จะอยู่ในความพอดีค่ะ ห่วงที่ 2 ค่ะ ในเรื่องของหลักการและเหตุผลค่ะ ทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าในการที่เราจะประกวดหรือว่าเราทำอะไรก็ตามแต่ในกลุ่มของเรานะคะ ก็จะยึดหลักการและเหตุผล และห่วงที่ 3 คือการที่มีภูมิคุ้มกันค่ะ แน่นอนค่ะ การทำธุรกิจต้องมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องมีความเสี่ยงใช่ไหมคะ สุดท้ายแล้วนะคะ 3 ห่วงทั้งหมดก็จะมีหัวใจหลักคือจะต้องอยู่ภายใต้ 2 เงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขที่ 1 คือทุกอย่างค่ะ ถ้าเราจะทำเราจะต้องมีความรู้นะคะ ทางกลุ่มของเราค่ะได้ศึกษาหาความรู้นะคะ ไม่ว่าจะจัดอบรมการสัมมนาประชุมที่ไหนนะคะ ทางกลุ่มของเราจะเข้าไปศึกษาเรียนรู้ทุกสิ่งอย่างค่ะ เพื่อให้มีความรู้พอที่จะมาทำธุรกิจ และก็ในส่วนของเงื่อนไขสุดท้ายเลยนะคะ ก็จะเป็น ในส่วนของความมีคุณธรรมค่ะ อะไรก็ตามแต่ค่ะ บนโลกใบนี้ ถ้ายึดหลักที่เรามีคุณธรรมแล้ว มีความซื่อสัตย์แล้วนะคะ ทุกสิ่งอย่างค่ะ ก็สามารถที่จะเติบโตไปได้ แล้วก็จะอยู่บนพื้นฐานของความยั่งยืนทั้งหมดค่ะ